อย่างนั้นก็ยังให้เกียรติกูเดินลงมาจากรถแล้วยิงกู กูเดินแบบเดินแบบ
ของกูแม่งเล่น
กูเดินแบบอ้าแขนรับเลย
ของกูแม่งใส่กลางอากาศเลยแบบ
กู กูกูนึกจะไปก็ไปดื้อๆเลยไอ้เหี้ยอ๋อ
แม่ง
ยังแม่ง
แม่งอยู่ดีแบบเอ๊ะ
แม่งใส่กลางอากาศลูกกูทำไง
อะไรนะกูพูดกูพูดจบปุ๊บแม่งออกปั๊บเลยอ่ะ เอ้ยแต่ว่าไปทำไมเราไม่ไม่เข้าไปให้มันยิงตายแล้วเริ่มใหม่เนี่ยยี่ดีแม่งโอเคกูออกแล้ว
วิธีนั้นมันง่ายกว่าไงโอเคกูออกแล้วไปละ
ไอ้เหี้ยเหยียบคอกูเสร็จปุ๊บไอ้เหี้ยไปเหยียบไอ้เหี้ยได้ต่อ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ยอะไรไอ้ควาย
ขำอะไรวะ
กูด่าเขากูด่า
ใครมันจะขับ
กู
เมื่อกี้
อีกไอ้เหี้ย
ได้ยินเสียงใครขำอะไรวะ
กูด่ากูด่าเมื่อกี้
เฮ้ย
คุยพวกมึงอะเหี้ยถือปืนหาพ่อมึงอะ
เหี้ยกูสามารถตั้งปุ่มปุ่มเพิ่มเสียงปุ่มเพิ่มเสียงในปุ่มนี้ได้ป่ะเหี้ย
เฮ้ย
ได้ก็รุ่นนั้นรุ่นนั้นมันทำได้กูถึงได้แนะนำเลยตอนนั้น
เฮ้ย เพราะผมใช้ Infinix Note สิบ Pro
โอ้สิบแม่ง
มันจะขายควยนักหนาว่าเฮียเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้มึง
เออเหี้ยมึงไม่ได้เหี้ยอะไรจากเขาเลยไอ้สัตว์
เออมึงอย่าไปขายเขาไอ้เฮียปล่อยปล่อยมันขายเองไอ้เฮีย
เออ นอกจากจะเสียตังค์มาซื้อแล้วยังไปโฆษณาให้เขา
เออ
กูได้
เหี้ย
นี่โง่จริง
ความรักจากเขา
เน้น
ไอ้ควาย
ระบบเพลงนี่ <laughs> ขวา
<laughs>
เออเดี๋ยวนี้คนไม่ไม่เกี่ยวกันมาก่อนแล้ววะ
มันในคอมเนาะเฮียไม่ใช่ในมือถือ
ใครไปมาใครไปมาบนภูเขาว่าโพชิงกีไปเลย
อ้าวได้ ขอมาพี่จัดให้นี่
อ๋อ เออตรงกลางไอ้เบียร์ตรงกลางเลย
โคจริงกี่เหรอ ไอ้เหี้ยไอ้เมืองคนสิ้นคิดเนี่ยพวกมึงจะลงกันจริงๆเหรอ
อ่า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 
นี่นี่ตรงตรงกลางเลยเบียร์
อะไร เป็นอะไรที่กูมาร์กไอ้กลางเลย
เออเหี้ยลงไปดิจะได้ ไปไวๆหน่อย
เออเฮีย
เออลงไปแบบไม่ต้องคิดอะไรลงไปปุ๊บเหี้ยก็ แบบเหมือนเหมือนเดินทางข้ามเวลากระพริบตาอีกทีก็ไปอยู่หน้าล็อบบี้อะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยไอ้เดี๋ยว
เกิดใหม่อีกทีก็ไปอยู่หน้าล็อบบี้ซะแล้ว
แล้วเฮียกาดไปไหนวะน่ะ
อ้าว
อ้าวเฮ้ยกูโดดอีกแล้วเหรอ
อ้าว
เอา
ไอ้เหี้ยนี่
ไอ้กาดมึงอีกแล้วมึงมาดิเดี๋ยวนี้
การ์ด
มึงมาเดี๋ยวนี้เลย
ตามมาเลยไอ้เฮีย
ตามมาเลย
เหินเหินเหิน
กูว่าจะถึงไหมเบียร์ กูไม่น่าถึงไม่น่าลงทุ่งมากกว่า
มันจะ เออบอกกูว่ากันเลยก็ช่างแม่ง
ถึงอยู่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 
จะว่าจะมันเลยเราก็ไม่ถึงมันมันเลยเหี้ย ลงตรงนี้ก่อนเราวิ่งเข้าเหี้ย
ปากตรง
อะไรเอ้ามึง
ชีเปลือยไอ้เหี้ยแกงชีเปลือย
ล่อนไปเลยเบียร์ เหี้ยลงไปแบบจะได้หมดหมดไม่ต้องคิดเหี้ยอะไรมากไง
มันไม่ถึง
นี่ไงกูรอดมาละเจอกันเพื่อนไปละ
เฮ้ยกูบอกเลยกูจะไม่เก็บอะไรทั้งนั้น
เฮ้ยมีคนล่อนกับพวกมึงอ่ะ
เวรละเวรละ
ไอ้เหี้ยแต่แต่กูเห็นไอ้เหี้ยล่มมันทิ่มดินไปเลยสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยมีคนลงใกล้ๆต่อยแม่งเลยสัตว์ควยอะไรมึงเอาว่า เก่งเจ๋งไรเหี้ยส้นตีนไอสัตว์
ดูพี่บอล ดูพี่บอลไอ้เหี้ยมันจะไม่เขา
สตีสัตว์
ไอ้เหี้ย อ้าวแท้เนาะไอ้เหี้ยเพื่อนกู
เกิน เก่งเจ๋งเหรอมึงอ่ะเก่งเจ๋งเหรอ
กูจะเก็บแค่กระเป๋ากับหมวกแล้วก็ระเบิด แล้วก็ยาแค่นั้นแหละ เฮ้ยเบียร์กระสุนเขียวโอ้โหมีที่เก็บเสียงด้วยเบียร์มา
เป็นอะไรมึง
มาไงวะ มองกลาง
เก่งเจ๋งเหรอมึงฮะเก่งเจ๋งเหรอมึงอ่ะส้นตีนไอสัตว์
อยู่บ้านมึงเข้าไม่ได้เลยอย่าวิ่งเอา
เอออยู่ชั้นบนน่ะ
เก่งเจ๋ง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 เหรอมึงเก่งเจ๋งเก่งเจ๋งเหรอไอสัตว์เก่งเจ๋งเหรอไอสัตว์ฮะเก่งเจ๋งเหรอไอสัตว์เก่งเจ๋งเหรอ
อยู่ชั้นห้องใต้หลังคา เฮ้ยเลยกายไปอยู่เหี้ยตรงนู้นวะน่ะ ไอ้กา
โอเคเดี๋ยวกูวิ่งสไลด์ไปเดี๋ยวกูวิ่งสไลด์ไป
สไลด์แม่งที่ไม่ใช่เอฟเฟกต์
อีกอะไรพ่อ
คนมีปืนนำดีอะ
เก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ยส้นตีนไอสัตว์
คนมีปืนนำ
เร็ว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 
คนมีปืนนำ
เฮ้ยกูเป็นกูเป็นลิงกังตัวแรกที่มีปืนแล้วเว้ย
เฮ้ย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  เบียร์ยิงยิงมัน
ได้ของเอาได้ของเอาเลยเอาเอาเอาเก็บเก็บเก็บ
ได้ของได้ของแล้วได้ของแล้ว
เอาเลยสตาร์เก็บเลยเพื่อน ไปเราไปสมทบไปที่โง่นั่นกัน
เฮ้ย นี่ไม่มีปืนเลยเหรอวะขอปืนหน่อย
รอหนูด้วยค่ะ
วีเอสได้ไรเหี้ยเอามาหาพ่อ
พี่เดี พี่ดีอยู่ไกลเลยเฮีย พี่กาดอยู่ตรงไหนวะไอ้เหี้ยโอ้โห แถวแถวเนินนี่
เนินนมป่ะ ถ้าเนินนมอยากอยู่มากเลย
นม กูไม่ชอบเนินนมอะแต่กูชอบนมเป็นเนินอ่ะ
นมหนู
นมเป็นเนิน
ไอ้เกมมาเป็นกระดานเลยอะไรเงี้ยแหละ
นมเป็นเหี้ย เฮ้ย มีมีตรงโบสถ์มีตรงโบสถ์มีเห็นเห็นอยู่หนึ่งตัว
บนบทมีอ่ะโอเค
เออไอ้เหี้ยมันต้องเป็นหลวงพ่อแน่ๆเลยเว้ย
ไม่มีโบสถ์เหรอ กูไม่เข้านะกูร้อนไอ้เหี้ย
เออเฮียเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูกายอากาศตัวไหม้ไอ้เฮียแมว
อย่ามาพูดไอ้เหี้ย ตอนนั้นขับรถผ่าน ตอนนั้นขับบานไอ้ขับรถผ่านอันนี้ไอ้
ขับบานขับบาน
วาติกันมึงเห็น
ขับบาน
เห็นมึงไงบ่นว่าอยากเข้าไปไม่ใช่เหรอ
เออ
เออ
กระสุนกระสุนใครผ่านหัวกู
กระสุนพระราชทานเนี่ยเมีย
กระสุนมันไงควายเฮียถามแปลกๆ
กระสุนพระราชทานเนี่ยเมีย
เฮ้ยกูอัดคลิป
มาลาตา
ไม่
อยู่เฮียกูอัดคลิปอยู่
พ่อ
ฉันมาช่วยพวกนายแล้ว
ไอ้เชี่ยนี่มาไวยังไง
โอ้เชิดไม่มีเหี้ยอะไรเลย
อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวกูดูให้เพื่อนเดี๋ยวกูดูบ้านกูอยู่ตรงบ้านของความตาย
โอ้ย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 ใครยิงตูด
<laughs>
วะ
กูได้สิ่งที่พระเจ้ามอบให้กูแล้ววะ
ดังเป้งเลยสัตว์
อะไรวะ
ดังเป้งเลย
พระเจ้าได้มอบสิ่งนี้ให้แก่กูแล้ว
อะไร
อะไรวะ
อะไรอ่ะมึงไม่พูดอ่ะ
ระเบิด
อย่า
เหี้ย อย่านะไอ้สัตว์
<laughs>
กูรู้มึงคิดที่อะไรมึงหยุดเลยนะ
เอ้ยจะ เฮ้ยเน็ตดูเสื้อกูดิเพื่อน โอ้ยเหี้ย สาวสว่างตีสัตว์ ไอ้เน็ตดูชุดนี้ดิเพื่อน
จะวัดกันอะไรไอ้เหี้ย
อะไร
เน็ตดูชุดนี้ดิเพื่อน
ไหน
นี่อยู่ในบ้าน
ทำไม
เออถอดเดี๋ยวกูถอดบวกกัน
กูได้ยินเสียงบักกี้
ไหน
ดูดิ
ไม่เห็น
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
ใครปา
มึงไม่หล่น
มึงไง
ไม่ตายอะไร
แม่งน้ำเสียงมึงเนี่ยแบบไอ้เหี้ยไม่รู้เลยแล้วว่าใครปาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแม่
กูไม่ กูไม่ได้ปา
อะไรวะเนี่ยกูถืออะไรอยู่เนี่ย
ไม่ได้ปา
เสียงก็สูง
กูถืออะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรวะ
ไม่ได้ปลาแต่เสียงโคตรสูง อะไรอะ
แผ่นไม้
ทำไมชอบใส่ร้ายกูจังเลย
เอ้ามันคืออะไรอ่ะ
อะไรอะมึง
อ๋อบันเดด
อะไรคือ
อ๋อมันโยนให้เพื่อนอย่างงี้ได้ด้วยเหรอบันเดด
ใช่ใช่โยนได้แล้ว
ใช่ใช่
โอ้เหี้ยเหมือนมันนอกเข้ากรุงเลยสัตว์
เอ้ยใครปาควันไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูดูว่าสตูไอ้สัตว์เอ้ย
สมมติว่ามึงอยู่กับบังหนึ่งกำลังเจ็บอยู่เนี่ยกูก็โยนโยนของให้มึงไง
มีกระโปรงไก่ไหม
ใครเปล่าคอนวะ
เหี้ยดิไอ้เชียดิกูเห็นแล้วนะกูเห็นนะไอ้สัสไอ้ไอ้กันไอ้กัน
ตาย ตายเออ
เฮ้ย
ไอ้กันไอ้กันปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอ้โห
ไอ้
โอ้โห
ไอ้ควาย
ไอ้
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้การกำแพงนรกไอ้การ
เป็นไง เป็นไง
ไอ้การไอ้การ
กูออกไม่ได้
เป็นไง
การ
กูออก
เป็นไง
ไม่
ไม่ได้
เป็นไง
ไม่ไม่ไอ้เบียร์มาช่วยเร็วไอ้เบียร์มาช่วยพวกกูเร็วอ่า
เป็นไง ไอ้บอล
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนไอ้สัตว์ยิงไม่โดน
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ
ช่วยกูด้วย
เนี่ยมึงเล่น มึงชอบเล่นระเบิดไอ้เหี้ยเนี่ยลอกศัตรู
เออเหี้ย
ไอ้เน็ตระวังนะด้านขวามันเดี๋ยวเผื่อวิ่งมาบอกไอ้เน็ต
ช่วยกูด้วย
จะยิงบอทไม่โดน
เฮ้ยกูเพิ่งเห็นเอฟเฟกต์กระสุนเด้งมาจากปอกไอ้สัส
อุ้ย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 อย่า
เอา เน็ตเน็ตล่วง
อย่าอย่าอย่า
ไอเบียร์ไปดิเบียร์ไปดิเบียร์ไปดิ
โอ้ หน้า หน้าหน้ากูมืด
อย่า อย่า
หน้ากูมืด
ไปละ
อืมไปก่อนหนึ่งตัว
ไอเบียร์เบียร์เบียร์มีตัวมีตัวมีตัวหลังแพงหลังแพงหลังแพง
มันกูต้องดึงเพื่อนเลยไอ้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 
ไอ้การ ไอเบียร์
อ้า
ไอ
ไอ้ตัด
ไม
อยู่รอบนอกเหรอวะ
ยิง มา
่
เน็ตเน็ตอยู่รอบนอก
ไม่
ไอ้เหี้ยวิ่งไปแล้ว
ไอ้เน็ตไอ้เหี้ยเด้
อ้า
กูไปละ
ไอ้เหี้ยนี่
กูไปละ กูไปละ
ไอ้เหี้ยนี่มันวิ่งออกจากมันจริงดี
ว้า
เอาไปตาย
ช่วยข้าด้วย
กูไม่ตายทำไมกูไม่ตายกูอยากตายกู
เน็ตข้างหน้าข้างหน้าเน็ต
อ่า
ข้างหน้ามีตึกสูงเห็นปะตึกสูงอะตึกสูงอะ
เฮีย
ตึกสามชั้นอะตายแน่นอนเน็ต
โอ้
จากจากความสูงระยะเนี้ยตายแน่นอนไม่กระโดดจากนั้นอะ
กู ไอ้เหี้ยเป็นไงไอสัตว์เจอวิชาลับตระกูลใบหลอกู
ไอ้เหี้ย
เก็บด้วยไอสัตว์
ไอ้เหี้ยสองตัวนี้แม่งน็อกไปพร้อมกันเลยแบบนี้
ไอ้เหี้ยเป็นไงไอสัตว์เล่นระเบิดนักไอ้เหี้ย แอะ
โอเค
ขาหักไอ้เหี้ย ศูนย์ศูนย์ damage
ไอ้เหี้ยอันนี้มันจะมีอยู่ในคลิปมึงไม่ได้เลยนะ
ไอ้เหี้ย
อยู่ ขี้เกียจตัดด้วยไอ้เหี้ยกูไม่กูไม่ตัดแล้วกูถ่ายยังไงลงงั้นเลย
เอาไงเว้ยกูโดนสด
ระเบิดระเบิดของฉันเนี่ยมีประโยชน์จริง
มีประโยชน์พ่อ
ไอ้เหี้ยกูลั่งในตรงฉากที่เหี้ยกามันเป็นกระแพงหนีกูแล้วไปเจอไอ้เหี้ยมันเนี่ยนะ โคตรเหี้ยเลยกูจะปีนกระแพงกลับปีนไม่ทันนี่ล้มก่อน
เอ้ยอย่างน้อยอากาศไปอีกสักตาหนึ่งก่อนไปก่อนมึงไปอ่ะ
พ่อไม่เอาแล้ว
เออนะ
เออเหี้ยอะไรล่ะ
ไอ้เหี้ยนี่จะครึ่งแล้วเนี่ย
ไปเหี้ยกูไปละเจอกัน
เออ
เออ
โอ้ยขี้จะแตก
ขี่เล็บแล้วมั้งเหี้ย
เบียร์เตะมันออกไปเลย
เดี๋ยวออกไปเลย
จะไปแล้วจะจะทิ้งภาระไว้ให้กูอีก ไปเลย เออเออ เอออย่างน้อยเราก็ตัดปัญหาไปได้แล้วหนึ่งตัว
แต่มีปัญหาชิ้นใหญ่ก็คือกูเงี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแต่มันเป็นตัวปัญหาสุดแล้วเมื่อกี้แม่งปาระเบิดทีแม่งมาเต็มเลยพี่
ไป
ไอ้สัตว์เอ้ย
อีกสักตาก่อนกูจะไปเล่นเกนชินกูละเอีย
เดี๋ยวกูจะจะอาบน้ำอะไรเหี้ยร้อนนี่ไหม
โอ้เป็นไงวิชาลับตระกูลใบห้ลอกู
เย เฮ้ย
สุภาษิตเขาว่าสุภาษิตโบราณเขาบอกว่าไอ้นี่นะเอาตัวรอดเป็นยอดคนนะ
เดี๋ยวเข้ามาเลย
กูก็เลยหนีเลย
ไอ้สัตว์หนีไม่ไม่รอเพื่อนเลยเวน
นี่มันพับจีเหี้ยแต่เป็นเอเปกกูวิ่งใส่เลยไอ้สัตว์กูไม่กลัวหรอก
กูกู ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูดูว่ามันดูว่ามันจะวิ่งมาช่วยกูต่อด้วยไม่ยังไม่วิ่งหนีให้กูทิ้งให้กูสู้อยู่คนเดียว ไอ้เวรเลย
กูว่าได้ได้มันอยู่แนวหน้าอยู่ไอ้เหี้ยที่ไหนได้มันวิ่งไปอยู่นู่นแล้ว
ไอ้รู้นี่
กูนึกว่ามันกำลังยิงอยู่
จำได้ไหมตอนแรก ตอนแรกกูจำได้มันอยู่ข้างๆไอ้บ้านไม่เห็นแล้วอยู่ดีมันหายไปไหนไอ้เหี้ย กูหันไปยิงบอททีหันกลับมาแม่งหายไปแล้ว
ในขณะ ในขณะที่มึงกำลังรับมือกับตำรวจที่ค่ายที่ที่ดินแดงอ่ะ กูก็ไปอยู่กูก็ไปอยู่สวนลุมเต็มที่แล้วเบียร์
แม่ง ไอ้เหี้ยโดนโดนตีที่จีนเก็บเรียบเลยครับ
ไม่ไหวแล้วเว้ย
ไม่ไหวแล้วเว้ย เราแม่งฝีมือขี้ไก่ใช่ไหมใส่บวก
เราไม่ได้เล่นนานแล้วเว้ย
ใช่ ใช่ เป็นเพราะเราห่างหายเกมเยี่ยดีไปนานเกิน
ใช่แล้วมาหาไงเกมเหี้ยดีถ้านับจากคลิปถ้านับจากคลิปล่าสุดที่กูลบไปก็สองปี
หายหายไปนานจัดเลยตอน
นานจัดเลยเหี้ยสองปี กลับมาเราก็เจอแต่ กลับมาเราก็เจอแต่เทพเจ้าเว้ยเหี้ย
พระเจ้าเต็มแมปเลยตอนนี้
อู้แล้วด่านนี้มีหมอกด้วยเย้ย
เอาหมอกเหรอ
โอ้โหชิบหายแล้ว
หมอก
บอกดีอ่ะ
มึงไม่เห็นยังไม่เข้าเขต
ทักทายทักทาย
มึงเห็นเห็นข้างๆนี่รู้ดิเนี่ยบอกมา
ทักทายสักหน่อย
เอออย่างน้อยหมอกก็บังเราจากศัตรูได้นะเพื่อน
แล้วก็มันแล้วแล้วมันก็บังเราด้วยไอ้เหี้ย บังสายตา
โต
เออเมื่อกี้มึง skin ปืนสวยนะไอ้ควาย เอ้ยสวยกว่ามึงเยอะ โอ้โหรู้จักพี่โตบ่อยเลย
ไอ้เหี้ยฉายาขึ้นข้างบนเต็มกันเลยสัส
ไอ้เหี้ยนี่มัน ไอ้เหี้ยนี่มันตาที่แล้วดีกว่าไอ้ตัวเหี้ยเนี่ย
อะไรอ
ไอ้ถือไอ้ถือขวานสีชมพูอ่ะกูจำได้เลยตาที่แล้วชื่อดีเลย
พ่อมตาย
ใครมันเปิดเพลงวะเหี้ยไอ้เหี้ยไม่เปิดเพลงอินเดียไอ้สัส
ไอ้เหี้ยคนอินเดีย
เดี๋ยววะทำไมกูไม่ได้ยินอะไรเลยวะ
อาราดินนันชีวะยัง
โอ้ยอยู่อยู่อยู่
เปิดหาแม่มึงอะ
ตรงไหนดีวะ
อู้เบียร์เบียร์
เป็นตอน นั่นดีลงไหนดีวะ
เบียร์
อะไร อะไร
กู mark แล้ว
โอเค โดดดิ
โดนเลยเบียร์
ไป
โดดดิ
กู mark ให้แล้ว ลงไปที่จะได้ไม่ต้องคิดอะไรมากไอ้เหี้ย
ดิ่งไปเลยเบียร์ดิ่งไปเลยดิ่งเลยดิ่งแบบทิ่มหัวลงไปเลย
ดิ่งอยู่เพื่อนดิ่งอยู่ โอ้ยไอ้เหี้ยนี่ก็ส่งจังเลยสัตว์แม่งบังจอกูไอ้เหี้ยนี่
ลงไปจะได้ไม่ต้องคิดอะไรมากไอ้เหี้ย
อืม
เฮ้ยไอ้เหี้ยดูผมเย็นเบียร์ดิยืด ยืด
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 ไอ้เหี้ย ยืดเป็นก่อนเลยสัตว์
เฮ้ยมีตัวเดียวว่ะเอาไงวะลงไปใกล้ๆแม่งเลยไหม
เปิดไปแล้วไม่เปิด
เออ เอ้ยทำไมกูตกหลังคา
แม่ตัวเดียวก็เฮียแล้วเนี่ยตัวเดียวก็เฮียแล้วตัวเดียวก็เฮียแล้ว
โอ้โห กูไปเลยไอ้สัตว์
หลังเรามีตัวนึง ตรงไอ้บ้านอยู่ไอ้บ้านข้างบนอ่ะ บ้านดัดฟ้า
ไอ้สัตว์ กูมีแค่มินิเพื่อน
กูก็มีให้ลูกสองเพื่อน อย่าไปกลัว
กูมีกูมีแค่ตัวกับหัวใจ
ไอ้สัตว์มินิมาพร้อมกับเก็บเสียงไอ้สัตว์
เฮ้ยเบียร์เบียร์มาดิมาดิ เบียร์
อะไรอะไร
เอ เค เอ เค
อะไรอะ
เอ เค
ไหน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 
ไหนนะ
ไหนไหนไหนไปเก็บยาน้ำอ่ะ ไหนไหนชื่อ
กูไปเคลียร์
ปรับเป็น
มันอยู่ไหน
ข้างบนนะ
ซิงเกิล มาเร็ว
บ้านไหนบ้านมึงใช่ไหม
เออบ้านกูบ้านกู แล้วก็แล้วก็มีนี่ด้วยไอ้เหี้ยโอ้โห
ตรงนี้ดูเหมือนจะเคลียร์นะ
อืมอู้
เบียร์
อืมเน็ต เออแมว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 
เฮ้ยเบียร์
<coughs>
อะไร
กูเจอ เอ็ม สองสี่เก้า
<laughs>
มีเหรอมีตั้งแต่ต้นเกมเลยเหรอ
เด็ดเก้ มีมันมีปืนใหม่ไปอยู่ใน airdrop แทนแล้วไง
อ๋อ
เป็นกลเหมือนกันแหละแต่อันนั้นรัวกว่า
กูจะเรียเรียเรียพวกมึงให้ตายเลยสัตว์
ไอ้เน็ต เน็ตมินิกูเท่ไปเพื่อน <laughs> มุ้งมิง
ทำไมอ่ะ โอ้ยเหี้ยมีคนจีนด้วยไอ้เหี้ยเจ๊กไอ้สัตว์
แต่เข้าไปกี้ไอ้เหี้ยตีจีนยิงพวกกูตายไอ้เหี้ย
ยังแค้นไม่หาย
เฮ้ยเสียงตีน เน็ตเสียงตีน
เออ เบียร์กูมาแล้วเบียร์กูมาแล้วกูมาแล้ว
เป็นกูเปล่า
ไอ้วะ เจ็ดเคเสื้อมึง สวยดีดิกูขอแล้วกัน
เออไปเลย
อะไร
เน็ตดูเสื้อกู
กูมองไม่เห็นไหนอ่ะถอดมาดิ
ไม่เห็นจริงดิ
ไม่เห็น
อ่ะ
ไหน
สุดรีไอดอน
ไม่เห็นนะ ช่างมัน
เรียไอจอน
มึงน่าจะมึงน่าจะไม่ได้โหลดไอ้นี่มั้งไอ้ทรัพยากรไงมันเลยยังไม่เห็น
เหี้ยเกมกาก
เฮ้ยใครล่ะ
เอาไงเอา ยิงดิ
ไหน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  ไอ้เหี้ยนัดเดียว ไอ้เหี้ยนัดเดียวดับลมหายใจเลย ไอ้เหี้ยนัดเดียว
<laughs>
ไอ้เหี้ยนัดเดียวนัดเดียวกูวูบเลย
หน้าหงายเลยเฮีย โหนี่มันปืนของพระเจ้า
ไม่ ไม่ไม่เหลือของให้กูบ้างเลยเหรอ
ไม่ต้องห่วงเวียเดินตามกูมาเดี๋ยวกูเดินกราดยิงแบบลัมโบ้เลยเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวกูหาแม็กแม็กกระสุนให้มึงเพื่อน
มึงหาแม่กระโปรงให้กูเลยไอ้สัส
ก็ได้มึงก็ได้ถือเป็นร้อยห้าสิบนัดเนี่ยเพื่อน
ไอ้เหี้ยปิดประตูใส่หน้ากูเฉยเลยไอ้เหี้ยนี่
ปิดประตูใส่กรแล้วมานอนเย็ดกัน
เฮ้ยหุยเนี่ยมีใหญ่สองอันเลยไปเอามา
อู้กูใหญ่ๆสองอันนี่ดับเบิลยา
ดับเบิลยานดับเบิลยาน
นี่อะไรเนี่ย
เหมโกยาน
มันแต่งอะไรได้บ้างวะเนี่ยไอ้ปืน เอ็ม สองสี่เก้าเนี่ย
เออแต่งท้ายกับแม็กเอ
แต่งแม็ก
magazine
ท้าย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 มันจะเป็นยังไงวะเหี้ยท้ายมัน
ท้ายท้าย เอ็ม โฟร์ อ่ะ
เหรอ
เออ
เกมนี้ไทยโฟใส่ได้ทุกกระบอก
ใช่ เนี่ยแหละคือความ โอ พี ไหนว่าไอ้เหี้ยไอ้คนที่มึงไอ้คนที่มึงเห็นมากกว่ามากกว่าหนึ่งไอ้
เนี่ยมันอยู่แถวท้ายเมืองอะเวีย ไม่รู้มันไปยังนะอาจจะได้ยินเสียงเสียง เอ็ม สองสี่เก้ากูมันผวาเดินหนีไปหมดแล้ว
ว่าใหม่บ้างเหี้ยแม่งกำลังหากำลังหาเราเนี่ยเลย
ก็มาดิวะ
กูวิ่งตามไปบอลเลย คิดถูกป่าวะ
วิ่งตามมันระวังตาย <laughs>
ต้องกลัวกูมีอาวุธทำลายล้าง <laughs> พูตันอยู่ในครอบครอง
แต่ถ้ามึงยิงไม่ทันมันมึงมึงก็ไม่มีความหมายอ่ะ
เฮ้ยมึง กูถูกความสามารถพิเศษมึงไปแล้ว
ไอ้เนี่ยบอลเนี่ยเพิ่มกระสุน
จะจะ ก็ดีนะไอ้เหี้ยดูถูกดีกว่าดูผิดไงไอ้เหี้ย
เออ
อืมเฮียนี่
ไอ้ตอนนี้ตอนนี้ปืนไอ้บอลเป็นโคตรทำลายล้างในทีมเรา
ร้อยห้าสิบนัดเฮ้ยใครยิงกูเลย
เก็บกระสุน
อย่ายิงถังนะเน็ตแรงนะ ถึงนี่เลยนะ ดูนี่ดูเน็ตดูนี่
เฮ้ย ยิงหาแม่
ยิงครับผม
เฮ้ย ไม่ระเบิด
ยิงอีกนัดหนึ่งดิ
อุ้ย
เขามากันไกลแล้วบอล
กระจกแม่งแตกหมดเลยเว้ย
อืม
เขามากันไกลแล้วเว้ย
ความแรงเอ้ยใครเอาคูณสามบ้าง เนี่ย ตั้งแต่เฮียไอ้เฮียกาดไม่อยู่นี่รู้สึกโล่งกันเรื่องระเบิดเยอะๆเลยเฮีย
คนไม่อยู่ไหนหมดวะ
นั่นดิ
เป็นสครูปะ
ไม่รู้
ไปสักครู่อะ
เออ
ได้เลย
เหี้ยกูใส่เป๋าสองมึงใส่เป๋าสามเลยไอ้เหี้ย
ไหนเห็นชุด ดูไม่รู้เรื่องเลย
โอ๊ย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 
เออ
แม่ไม่ได้ยิงสักนัดเลยกู มีปืนสเปล่าไอ้เหี้ย อ๋อ
เลยเลย ยาน้ำเมื่อกี้
อ๋อ อ๋อเดี๋ยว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  control เหี้ยเอาปืน ยู เอ็ม พี กูคืนมา
โอ้ยาอันแรกในตัวเย็ดแม่
เฮ้ยโอ้ว้าว
เฮ้ยกระตุก
ไอ้เหี้ยบอลมันวิ่งไปตรงไอ้เหี้ยบอลวิ่งข้ามไปฝั่งนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่พี่
เฮ้ยกระตุก
เฮ้ย
ฮะ
บาร์อะ กระตุกยังไงเลย
หรือว่า
กูว่ามีมีมีเหลืองแน่ไอ้ใครยังไม่มีสโคปไกลบ้าง
อู้ โอ้โอ้กระตุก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 ตุกตุลุตุกตุกตุลุตุกตุกตุลุตุกตุ
คุณแปดใส่กับ
ใครยังไม่มีคุณสี
ตุกตุลุตุกตุกตุ
่
คุณแปดเอ็มสองใส่ใส่ใส่กับเอ็มสองสี่เก้าได้วะ
ลุตุกตุก
ถ้าถ้าแพทเก่าได้
แผ่นไอ้เหี้ยแผ่นแผ่นจูโคตรพ่อโคตรแม่
เอา
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไง
ง่ายๆ แพทเบส
เฮ้ย
อะไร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 
ไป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 ตามเสียงปืนตามเสียงปืน
เสียงมาจากแถวไหนอะ
มันจากทางเมืองน้ำ
โอเคนั้นไป
อ๋อปีนกำแพงไม่ได้
เราพร้อมละ
โอ้โหรวมมันเลย แจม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 
รอกูด้วยใครไม่มีคุณสี่บ้าง
โอ้
ไม่มีไม่มี
อยู่กับ อยู่กับกูกูเอามาให้แล้ว
แต่กูไม่ใช้
เฮ้ยมีรถมีรถบอล
นั่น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 
ไหน
เนาะเนาะ
เบียร์ตรงนู้นตรงนู้น
อ๋อเห็นละ
กูยิงไปแล้วนัดหนึ่ง
ไปรอรอรอมันรอมัน
กูยิงไปแล้วนัดหนึ่งเฮ้ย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 โอ้ยโอ้ยกูตังอีนาโม อุ้ยอุ้ย อุ้ย กูตังอี
เจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ยหลบหลบก่อน
ตังอยู่
มานี่มานี่ทุกคนมานี่ทุกคนมานี่ทุกคนมานี่
กูตัง เดี๋ยวกูกูปั่นอยู่พันยาอยู่
เฮ้ยกูยิงยางยิงยางมันยิงยางมัน
เหี้ยรถป๊อปปะเนี่ยเอาไม่ใช่
เฮ้ยมีมีที่อื่นด้วยเบียร์
โอ้ยปืนดีดมันช้างเลยสัตว์
เรียเรียเรีย
โอ้โหดีนะกระสุนหมด
โอ้ยเชี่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 ย
ดีนะกระสุนกูหมด
แล้วมึง
เฮ้ย
กูหันก่อน
แล้วมึงแล้วแล้วมึงดันกูทำไมมึงดันกูทำไมเนี่ยไอ้เด็ก
เฮ้ย ขอโทษขอโทษ
อ๋อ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 
โอ้ย
บอล บอล
อะไร
ว่าเราหนีดีกว่าไหมว่าเราหนีดีกว่าไหม
มึงรถอยู่แน่เน็ตถอยหลังนั่นถอยหลังมาลงเนินลงเนินมาลงเนินมา
เนี่ยมึง มึงมึงเห็นรถตรงมึงไหมมึงขึ้นแล้วขับมาเลยเพื่อน
เน็ตไปรถเน็ตไปรถเน็ตขึ้นรถไปเดี๋ยวกูยิงกดไว้ให้ไปไปไป
ปาควันก่อนปาควันไปที่รถก่อนปาควันไปที่รถก่อน
ไม่มีไม่มี
ไอ้เหี้ยบอลนี่ที่นี่
กูมี กูมี
มันก็ปาสิควาย
เอ้ยรถ แล้วรถรถมันหายไปไหนคันนึงอะ ไอ้
ไม่รู้เว้ย
ไอ้บอลมาเร็วไอ้บอล
ไอ้รถ
ก่อนที่ยศก่อนที่รถจะระเบิด
ขึ้นมาขึ้นมาแล้วขึ้นมาไปไปไป
อ๋อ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 
ไอเบียร์เบียร์เบียร์ขึ้นมาเบียร์ขึ้นมาเร็ว
ขึ้นเชี่ยอะไรนั่ง
มันนั่ง
เร็วเร็ว
ได้สองคนมันนั่งได้สองคนมึงไปก่อนมึงไปก่อน
สองคนมันสองคน มันสองคนไปก่อน
เอ้ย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 เบียร์
ไปไปไป
เด็กเด็กวิ่ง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 ออก เดี๋ยวมาเบียร์มาชุบกูทีชุบกูทีหลังรถหลังรถ
จะได้สงบสุขกันนะ
โอ้ยดีนะกูปาควันก่อน
จะได้สงบสุขกัน โอ้ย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 ตีอื่นมาไอ้เหี้ย
อะไรวะเบียร์อะไรเรามาวะ
อ้า ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้สัส
ไอ้เด็ก ไอ้เหี้ยเนี่ย กูไม่อยู่อะไรเรามาไม่ได้สัตว์ได้รถเหี้ย
ไอ้สัสเอ้
ไอ้เหี้ยเด็ก
ย
ไอ้เหี้ยกูกูหัน กูหันไปตุ้ม อู้
ไอ้เหี้ยกูก็งงไอ้เหี้ยบอลมาถามว่าอะไรลอยมาอะไรวะโต้ม
ตุ้ม เฮ้ยถึงกูจะไม่มีสัก damage เฮ้ยกูสิบเอ็ด damage ว่ะ
ไอ้เหี้ยนี่กด report แม่งเลยสัตว์นี่
เฮ้ยอย่าอย่า
คุย
ไอ้สัสเอ้ยอีกแค่นี้หนึ่งไอ้เหี้ยบอลจะลุกอยู่เลยเวน
กูว่าอยู่เหี้ยอะไรมันกิ้ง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 อยู่ใต้ตีนกูเอ้า ระเบิด <laughs> บึ้ม
บึ้ม บึ้ม บึ้มบึ้มอลังการชิบหายเลยอ่ะกูหันไปตุ้ม
ไอ้เหี้ยไม่ได้ยินเสียงเขา
ไม่ได้ยิน
โอ้ย
เสียงมันกิ้งกิ้งกิ้งตุ้มเลย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำมืดน้ำมืด
เหี้ยขับจะดาวมืดเนี่ย
โอ้ยน้ำมืดอี
ไอ้เหี้ยเด็ดไอ้สัตว์เอ้ย
พอแล้วเหี้ยไปแล้วไอ้สัส
เออพอละแบตกูจะหมดแบบน้ำเลยเหี้ย
พอแล้วเหี้ย
เออ
กูได้กูได้ช็อตฮาของคลิปนี้แล้วไอ้เหี้ย
เออ แต่เอ้ย